ข้อที่ 51 คำถามถามว่าข้อใดไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเชื้อรานะคะกอไก่น้ำปลาน้ำส้มสายชูขอไข่เต้าเจี้ยวเนยแข็งคอควายสาโทข้าวหมาก ส่วน choice ก็จำเป็นต้องรู้ทุกข้อว่าข้อใดถูกบ้างนะคะ ในข้อนี้เนี่ยอันนี้เป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะอยู่นอกหลักสูตรพอสมควร นะในชั้นเราก็คงจะไม่ได้เรียนกันแล้วแต่ว่าก็เป็นความรู้ที่น่ารู้ไว้พอเหมือนกัน นะมาดูโจทย์ทีละข้อ น้ำปลานะคะกอไก่ น้ำปลา กับน้ำส้มสายชู ทั้งสองอันนี้เนี่ย มีการ ผลิตด้วยวิธีการหมัก ปลาเนี่ยน้ำปลาเนี่ยจะใช้เวลาหมักประมาณ 12 เดือน แล้วก็ให้มีปริมาณของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย 30% ขึ้นไปนะคะ 30-33% เพื่อไม่ให้มี เชื้อโรคหรือเชื้อก่อโรคเนี่ย มาอยู่ในน้ำปลาที่เป็นผลิตภัณฑ์ ทีนี้ตัวของน้ำปลาเนี่ย กระบวนการผลิตก็คือเอาปลาแช่ลงไปในบ่อหมัก ที่มีเกลือ 30% ขึ้นไป นะการที่หมักเนี่ยของน้ำปลาเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ทราบ จริงๆแล้วเรายังไม่ทราบว่าเป็นเชื้ออะไรที่ใช้ในการหมัก เพราะว่าการตรวจสอบน้ำปลาเนี่ยหลังจาก ครบ 12 เดือนแล้วเขาได้เอาขึ้นมา ตัวของน้ำปลาเนี่ยก็จะมี เกลืออยู่เข้มข้นมากจนเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ไม่ค่อยได้ นะคะ ที่ตรวจสอบได้เนี่ยจะมีเป็นพวก halophilic aerobic spore นะคะก็คือกลุ่มที่ อยู่ได้ใน พื้นที่ที่มีอากาศ นะ ซึ่ง กลุ่ม halophilic เนี่ย คือชอบที่ร้อนนะคะเพราะอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วน้ำปลาเนี่ยมักจะหมักในพื้นที่ที่ ค่อนข้างมีอุณหภูมิสูงพอสมควรเรียกว่ามี relatively high fermentation temp นะคะ ข้อนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องรู้เรารู้แค่ว่าน้ำปลานะเขาเชื่อว่าใช้เชื้อ แบคทีเรียในการหมัก นะ โอเค ส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ย ตัวของน้ำส้มสายชูนะ ใช้อะไรในการหมักใช้กลุ่มที่เป็น acetic forming bacteria ได้จากการเอา ไม้ เอาผลไม้อะไรอย่างนี้เป็นหมักนะคะ ตัวของแบคทีเรียกลุ่มนี้เนี่ยจะเปลี่ยน น้ำตาลให้กลายเป็นกรดอะซิติก นะน้ำส้มสายชูก็เป็นแบคทีเรียเหมือนกันนะคะ ต่อไป ตัวของเต้าเจี้ยวเนี่ย อีกเต้าเจี้ยว เนยแข็ง สาโท ข้าวหมาก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมเนี่ยมักจะใช้ยีสต์นะคะ ซึ่งเป็นราชนิดหนึ่ง ในการหมัก ชื่อเนาะจะไม่ต้องรู้ก็ได้เป็นกลุ่มพวกแบบ Saccharomyces พวกที่มันลงท้ายด้วย myces เนี่ยแปลว่ารา นะสปีชีส์ทั้งหลายแหละ Aspergillus Penicillium ทุกตัวในนี้เนี่ยใช้กลุ่มยีสต์ในการหมักหมดเลย แสดงว่าเต้าเจี้ยวเนยแข็งสาโทข้าวหมากเนี่ย ใช้เชื้อราในการหมัก นะคะ โอเค ดังนั้นข้อนี้จริงๆแล้วความรู้ที่เราต้องการรู้เนี่ยก็มีแค่ว่า แต่ละอันมีกระบวนการหมักเป็นยังไง แล้วก็ใช้ตัวอะไรหมักนะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เรียนแล้วในชั้นนี้ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเชื้อราก็มีแค่เต้าเจี้ยว เนยแข็ง สาโทข้าวหมาก ข้อกอไก่ก็เป็นคำตอบที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก็ตอบข้อ 1 เป็นคำตอบสุดท้าย